มันกัดมือ แต่ว่าจะเอาปลาที่มัน
นี่ฮะปลากัดปลากัดเตะปลากัด
แต่ว่าจะเลี้ยงปลาสาม
เนี่ยสองคนนี้ก็ติดตามอ่ะ เขามาเอาปลากัดไปเลยเด็
แต่ว่าจะเอาปลาสามตัวไปเลี้ยงดู นี่ผมตักได้ปลาสองตัวแล้ว
เนี่ย เด็ก เด็กสองคนนี่เขาก็ติดตามเด็กเนี่ยปลากัดที่ผมจะขาย นี่เด็ ปลากัดเด็กทุกคน
ทุกคนทุกคนทุกคน
มีปลากัดทองด้วย
กด กดติดตามผมด้วย
ใครเคยเห็นปลากัดทองไหม ปลากัดทองก็มี
หนู
แต่ว่ามันจับยากอยู่ที่ไหน เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ใครใครใครจับปลาได้ก็ก็เอาไปเลี้ยงเลยเหรอใช่ปะ
นี่ฮะเห็นไหมสเก็ตมันแปลกๆนะฮะทุกคนเห็นไหมสเก็ตตรงตูดมันอะ
โอ้ย
นี่ฮะผมตัก ดูเดี๋ยวปลากัด
ตักให้ได้สัก เพราะไอ้ตัวนี้ก็
เขามาเอาปลากัดไปเลี้ยงกันเต็มเลยเดี๋ยวนี้ ผมขายปลากัดหน่อยราคาแค่ยี่สิบเนาะ ใครที่กดติดตามก็ไปฟรีๆ
ตอนนี้ เว้ยตอนนี้เว้ย เรากดติดตามตั้งสิบสามครั้งหมด ก็ได้ปลากัดไปสิบสามตัว หนึ่งสองสามสี่
ส้มก็เดี๋ยวเอาไปเสียบปลากัดขึ้นมาให้ดู
ไอ้ตอนนี้ยังดิ้นอยู่อ่ะ สองตัวอ่ะ พอผมจับได้สองตัวแล้วครับ จับได้หลาย
เฮ้ย จับไม่ได้ว่ะ ส้มมันดิ้นแรง มีกาลูดอนไหมมีกาลูดอนไหมกาลูดอนนะ
ปลาตายมืด
เคยเห็นปลาช่อนตัวนั้นไหม นั่นน่ะที่มันนอนอยู่เกยตื้นตรงมือเขานั่นน่ะแล้วเขาก็จับไปแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ ปลากัด
ไปไปไปอยู่กลับบ้าน
นั่นน่ะเขาจับไปแล้ว
ไปกลับบ้านกลับบ้านกัน กลับบ้านได้เลย
นี่ทุกคนดูด้วย เขาซื้อกลับบ้านหมดเลยเดจับอย่างนาน
บอย
กลับบ้านเอง
พี่นายขอโทรศัพท์หน่อยขอโทรศัพท์แป๊บพี่นายขอโทรศัพท์แป๊บ